เอ
ก็คือไข่ที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกา
อัตราส่วนจะเพิ่มขึ้นไปเป็น สิบเก้าจุดเก้า ต่อหนึ่ง คือมันเพิ่มขึ้นไปประมาณเกือบ ยี่สิบ เท่าอ่ะทุกคน ทีเนี้ยทั้งน้ำมันพืช แล้วก็เนื้อสัตว์ที่เลี้ยงแบบระบบอุตสาหกรรมเนี้ยค่ะ เป็นส่วนที่ทำให้เราเนี้ยโหลดโอเมก้าหกเข้ามาในตัวเป็นจำนวนมาก ทีนี้โอเมก้าหกเนี่ยกระตุ้นการอักเสบอย่างไร สมมุตินะคะว่ามีไวรัสบุกเข้ามา อ่า เราจำลองสถานการณ์ว่าตอนนี้ยาดามีไวรัสโคโรนาบุกเข้ามาใช่ไหมคะ ทีนี้พอโคโรนาไวรัสมันบุกเข้ามาปุ๊บเนี่ย ร่างกายของยาดาต้องตอบสนอง เพื่อที่จะสู้กับโคโรนาไวรัส สิ่งที่ยาดาจะต้องเอาออกไปสู้เนี่ยคือยาดาจะต้องละลาย เขาเรียกว่าละลายไหมนะ เขาเรียกว่าเอาเสื้อผ้าที่สวมอยู่ที่เซลล์เนี่ยเปลี่ยนออกมาเป็นสารที่เอาไปสู้กับสิ่งแปลกปลอม คือพอเรากินอาหารที่มันมีโอเมก้าหกเพิ่มการอักเสบ กับอาหารที่มีโอเมก้าสามลดการอักเสบเข้ามาเนี้ยค่ะ ร่างกายจะเอาเจ้าสองตัวเนี้ยมาปักอยู่ในเซลล์ คือเซลล์ของทุกคนน่ะจะมีเยื่อบางๆที่หุ้มอยู่ในเซลล์อ่ะสมมติอันนี้เป็นเซลล์ <laughs> อันนี้เป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ ทีนี้เซลล์เนี้ยค่ะ มันจะมีเยื่อบางๆที่หุ้มอยู่ยาดาชอบเรียกว่าเสื้อผ้าที่เซลล์สวม อ่า แต่มันเรียกว่า cell membrane แต่ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเซลล์ของเราแต่ละเซลล์เนี่ย มันไม่ได้ยืนอ้าซ่าแล้วก็ออกมาเดินแก้ผ้านะคะทุกคน คือมันอะมีเสื้อผ้าสวมอยู่ ทีนี้เสื้อผ้าที่มันสวมเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบของอาหารที่เรากิน ถ้าเกิดเรากินโอเมก้าที่เพิ่มการอักเสบเยอะ มันก็จะเอาไอโมเลกุลอันเนี้ยมาปักอยู่บริเวณเสื้อผ้าที่เซลล์สวม แต่ถ้าเรากินโอเมก้าสามเยอะ มันก็จะเอาโอเมก้าที่ลดการอักเสบอันเนี้ยมาปักอยู่ ดังนั้นเสื้อผ้าของแต่ละคนนะจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากิน ทีนี้พอมีอะไรบางอย่างอะค่ะ มากระตุ้น สมมติอันนี้เป็นภูมิต้านทานแล้วนะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าไวรัสเนี่ยมันเข้ามากระตุ้น สิ่งแปลกปลอมมันเข้ามากระตุ้นนะคะ ไอเซลล์ภูมิต้านทานตัวเนี้ยจะละลายเสื้อผ้าของตัวเองออกมา ถ้าเกิดเซลล์ของใครอุดมไปด้วยโอเมก้าหกที่เต็มไปด้วยการอักเสบ มันจะระเบิดความอักเสบออกมา เพื่อเอาไปต่อสู้กับไวรัสอันนี้ เหมือนกับว่าทุกคนมีอาวุธสองอย่าง ถ้าเป็นอาวุธในลักษณะโอเมก้าหกเนี่ย คือมันจะทำลายเซลล์ในลักษณะที่รุนแรงกว่า เช่น พอเจอไวรัสปุ๊บ ทุกคนสามารถเลือกได้ที่จะเอาปืนไปยิง หรือเอาระเบิดไปเขวี้ยง ถ้าเกิดว่าทุกคนกินอะไรที่เป็นโอเมก้าหกเยอะๆอะค่ะ มันเหมือนกับอาวุธของเราคือลูกระเบิด พอไวรัสมันบุกเข้ามาเอาระเบิดปาใส่เลยเปี้ยง พอเอาระเบิดปาใส่ปุ๊บ มันไม่ใช่เสียหายแค่ไวรัส เซลล์บริเวณรอบๆข้างเสียหายไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโอเมก้าสามเนี่ยลักษณะมันเหมือนเป็นประมาณว่าเอาปืนมายิง ทีนี้ถ้ายิงไม่โดนไวรัสก็อาจจะทำให้เซลล์รอบข้างเสียหายบ้าง แต่มันไม่ได้เสียหายเยอะเท่ากับการปาระเบิดเข้าไป อันนี้จึงเป็นสิ่งที่จะบอกว่าความแตกต่างของอาหารที่เรากินเนี่ยมันทำให้เราตอบสนองมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปกับไวรัสที่มันบุกเข้ามาค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นโอเมก้าหกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าลูโคไทรน บี โฟร์ เจ้าตัวนี้นะคะ จะดึงดูดภูมิต้านทานแก๊งกินตัวหนึ่งที่ชื่อว่า neutrophil ให้เข้ามาในปอด ทีนี้ไอ้เจ้า neutrophil เนี่ยมันสามารถทำให้เซลล์ปอดของเราเสียหายได้ ผ่านกระบวนการที่มันกำจัดไวรัสค่ะ คือมันจะผลิตกรดออกมาฆ่าไวรัส ซึ่งมันจะเกิดอนุมูลอิสระเยอะมาก แล้วมันทำลายปอดของเราได้ค่ะ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ไอ้เจ้าภูมิต้านทานแก๊งกินที่ชื่อว่า neutrophil ตรงนี้ยังปล่อยสารที่เหมือนกับตะข่ายออกมา เรียกว่า neutrophil extracellular trap ไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ จะสามารถทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเซลล์ของเรามีโอเมก้า สาม ในสัดส่วนที่สวยเนี่ย มันจะไปสร้างอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า leukotriene บี ไฟว์ จะเป็นคนละตัวกันนะคะ เมื่อกี้มัน บี โฟร์ เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมัน บี ไฟว์ ทีเนี้ยไอ้เจ้า บี ไฟว์ เนี่ยทำงานคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้อะค่ะ แต่ว่ามันจะทำงานรุนแรงน้อยกว่าเดิมถึง สิบ เท่า เหมือนกับที่ยาดาบอกไปว่าเจ้าโอเมก้า หก ที่เพิ่มการอักเสบเนี้ยมันจะตอบสนองด้วยการปาระเบิดใส่ไวรัส แต่ว่าถ้าเป็นโอเมก้า สาม ที่ลดการอักเสบเนี่ย มันจะตอบสนองด้วยการยิงปืนนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเซลล์ของเราไม่ได้อุดมไปด้วยโอเมก้า หก ที่เพิ่มการอักเสบเนี่ย การตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมก็จะไม่รุนแรงค่ะ เมื่อการตอบสนองไม่รุนแรง เราก็จะสามารถลดปัจจัยการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ค่ะ